สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาเจอกันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ของช่องมาดามกุ้งชาแนลนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูผัดกะเพรากบกันนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมี ดังนี้นะคะ ก็จะมีกบนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ กบของเราวันนี้ตัวใหญ่มาก แล้วก็จะมีใบกะเพรา พริกสด กระเทียม กระชาย แล้วก็พริกไทยสดนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาทำกบก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้แต่เนื้อกบ ล้วนๆเลยนะคะ ไปผัดกะเพราค่ะวันนี้ค่ะ เราจะทำการเลาะเอาเนื้อกบ นะคะ เราจะไม่เอาโครงกบด้วยนะคะ เราจะไม่เอาโครงกบไปสับรวมด้วยค่ะ เราจะใช้แต่เนื้อกบล้วนๆเลยค่ะ และโครงกบนี้เราก็สามารถเอาไปต้ม ได้อีกเมนูหนึ่งนะคะ ต้มแบบพื้นบ้านเรานะคะ ต้มซดน้ำร้อนๆได้นะคะ มันก็จะได้มีอีกหนึ่งเมนู ทำได้ค่ะ เราจะใช้เนื้อกบล้วนๆแบบนี้เลยนะคะ ในการผัดกะเพราในครั้งนี้ค่ะ แต่ต้องใช้เวลาในการเลาะหน่อยนะคะ กว่าจะได้เนื้อกบ เสร็จแล้วนะคะ เนื้อกบของเราค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาโขลกพริกนะคะ ความเผ็ดเอาตามชอบนะคะ ที่บ้านนี้จะไม่ทานเผ็ดนะคะ ก็เลยจะใช้พริกไม่เยอะนะคะ แล้วเรามาโขลกค่ะ เราโขลกพริกไปจนให้พริกละเอียดนะคะ เอาพอละเอียดพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเอาละเอียดมากนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยกระเทียมสดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็โขลก จนกระเทียม ละเอียด พอตามที่ต้องการนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โขลกเราก็จะพอแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะไปตั้งน้ำมันนะคะ ต่อไปเราก็จะลงมือผัดแล้วนะคะ กระทะตั้ง แล้วก็พอกระทะร้อนเราก็ใส่ น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันนี้เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะกะเอาพอประมาณค่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็ตามด้วยพริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ คือผัดให้พริกกับกระเทียมสุกนะคะ ผัดไปจนสุกค่ะ ตอนนี้กำลังจะได้ที่แล้วนะคะ พริกกับกระเทียม ผัดไปเรื่อยๆนะคะ พอเราได้ที่แล้วเราก็จะตามใส่เนื้อกบลงไปนะคะ ใส่เนื้อกบลงไปผัดเลยค่ะ คนผัดไปเรื่อยๆนะคะผัดไปจนให้ เนื้อกบของเราสุกนะคะ ผัดไปจนเนื้อกบสุกนะคะผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอเนื้อกบ สุกนะคะเราก็จะใส่ พริกไทยสดลงไปนะคะ พริกไทยสดของเรานี่จะโขลกก่อนนะคะโขลกพอบุบุ ให้พริกไทยแตกเม็ดแค่นั้นนะคะ แล้วเราก็เอามาใส่ผัดลงไปเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มปรุงรสนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ผัดคนให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยผง ปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ 2 ช้อน คนให้เข้ากันนะคะ
อืม อืม
แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปเล็กน้อยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะใส่ กระชายลงไปนะคะ ทีนี้ใส่กระชายลงไปเลยค่ะ ผัดคนให้เข้ากันนะคะ ผัดไปจนกระชายสุกนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มให้มันมีน้ำขลุกขลิกค่ะ พอได้ที่นะคะ ผัดไปจนกระชายสุก พอได้ที่แล้วนะคะ กระชายก็สุกแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปผัด ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ใส่ใบกะเพราค่ะ ผัดไปจนใบกะเพราสุกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูผัดกะเพรากบของเราค่ะ สีสันอาจจะไม่จัดจ้านเท่าไหร่นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมในช่องของมาดามกุ้งชาแนลนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ